สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสอนมวยไทยครับ วันนี้เรามาเจอกับหัวหน้าค่ายครับ ยอดขุนพล
ครับ
ยอดขุนพล fight club ครับ ชกกับใครครับ
ชกกับฤทธิเทวดาครับ
ฤทธิ์เทวดา
ฤทธิ์สี่ครับ
ความมั่นใจเท่าไหร่ครับ
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยโอ้โหเห็นครับ เจ้าของค่ายนะครับ ยอดขุนพล fight club ครับโชว์ครับกล้ามครับโอ้ยโชว์ครับ นี่ครับเจ้าของค่ายแต่นี่ครับเป็นนักเรียนครับ นี่ เยอะมากครับ นี่เป็นรอบ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ นี่ครับ เยอะครับ คนเยอะนี่ครับจากา อันนี้จากานะครับ นักชกจากออสเตรีย ชื่นชอบในมวยไทยมากครับโอ้โหไฟฟอร์มดีมากครับ ไฟที่แล้วนอกมาครับเฮ้ย นี่ครับจากา power ยา ครับนี่ครับรอบรอบนี่ครับนี่ครับการบริหารก่อนกลับบ้านนะครับ นี่ครับโอ้ย นี่ครับ มีมีอะไร บอกกับแฟนเพจบ้างครับ ยอดขุนพล
ครับผมก็
เออฝากอะไรกับแฟนเพจบ้างครับ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญมาเรียนครับ
เออเรียนจะมาเรียนที่ที่ไหนครับ
หลังบิ๊กซีอ้อมใหญ่ครับ หลังบิ๊กซีอ้อมใหญ่ครับ
หลังบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องใครมีลูกมีหลาน
ครับมาได้เลยมาได้เลย
เชิญมาได้เลยครับ มาลงคอร์สเรียนได้ที่ ยอดขุนพล
ไฟคลับครับ
หลังบิ๊กซีอ้อมใหญ่เชิญมาได้ครับ นี่ครับเจ้าของค่ายใจดีมากครับ โอเคครับสวัสดีครับ